สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นปืน อาร์ พี เค นะครับผมเป็นปืนคลาส แอล เอ็ม จี นะครับ เป็นปืนโมเดล เอ เค สี่เจ็ด ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับ แต่พอมาอยู่คลาส แอล เอ็ม จี แล้วทำให้ปืนเนี้ยมันยกช้ามากครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันนิ่งครับ แล้วก็แรง ผมเลยมาจับใส่ของแต่งที่มันทำให้ยกไวขึ้นนะครับ ก็ของแต่งก็ตามนี้เลยครับ ใส่ท้ายแล้วก็กิบมือนะครับ ให้มันเบาลงนะ แล้วเราก็จะมาจูนของแต่งเพิ่มนะครับ ให้มันยกไวขึ้นนะครับ ตัวบาเรลผมจะปรับไปที่ Aim Down Sight สุดเลยนะครับผม เพราะว่ายังไงปืนนี้มันก็นิ่งอยู่แล้วครับ แต่มันก็จะลด damage นะครับ แล้วก็ damage range แต่ว่ายังไงปืนนี้มันก็แรงอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง เลเซอร์ก็จะใส่เป็นตัว เอฟ เอส เอส อ วี Laser นะครับผม ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องยกไวนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็จะทำให้ศัตรูเห็นเลเซอร์ของเรา ท้ายเป็นโพลิตนะครับ ที แอล สาม Stock นะฮะ ตัวนี้ก็ยกไวสุดแล้วในสต็อกที่มีนะครับของ เอ เค แล้วก็จูนนะครับ จูนไปที่ลบสองจุดหนึ่งเก้านะครับผม ให้มันมี balance อยู่ด้วยนะครับ ตัว regrip ก็จะใช้เป็น Two Tac Grip นะครับ Two Tac Grip ตัวนี้ก็ยกไวสุดแล้ว แล้วก็จูนนะครับไปที่ลบศูนย์จุดห้าสอง ก็ให้ยกไวขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ให้ยังคุม Recoil Control ได้พอสมควรนะฮะ แล้วก็แม็กผมใช้แม็กสามสิบนะครับผม แต่จะใครจะใช้สี่สิบก็ได้สามสิบผมก็รู้สึกมันน้อยไปนิดนึง แต่ผมอยากให้มันยกไวๆ โอเคครับ เดี๋ยวเอาปืนนี้ไปลุยวิ่งยิงกันดูครับ ว่ามันจะสู้คนอื่นเขาได้ไหม จัดไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
Stand by. Relocating. Stand by. Hostile U A V in the area. Hostile counter U A V overhead. Ready to deploy. Target area updated. Move to the hard point.
Requesting recon at my location.
Copy. U A V is on station. Recon online.
Hardpoint
Compromised.
Requesting recon flyover.
Copy. U A V is on station.
We've got them on the run. Keep it up.
Longbow three one is bingo fuel.
Changing mag.
Mission complete. Solid work.